สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องสาวลาวอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ อูก็จะพาทุกคนไปดู reaction นะคะ หรือความรู้สึกนะคะของสาวลาวที่ได้มาเห็นประเทศไทย ที่ได้มาเห็นถนนเมืองไทย ที่ได้มาเห็นแบบว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่ประเทศไทยนะคะ จะมีความรู้สึกยังไงนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะไปรับชมในคลิปของในช่องของบาโบนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ต้องขออนุญาตช่องของบาโบนะคะที่เอาคลิปมาทำคลิป reaction นะคะ สำหรับใครที่อยากจะดูคลิปแบบเต็มๆ ก็สามารถเข้าไปดูในช่องของบาโบได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็ถ้าใครเข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ ยังไม่ได้กดไลค์ ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็ขอทุกคนที่จะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอูด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะที่อยากจะสนับสนุนอูก็สนับสนุนอูได้นะคะ โดยการกดปุ่ม Super Thanks นะคะ หรือว่าเป็นการดูคลิปโดยที่ไม่เลื่อนข้ามโฆษณานะคะ ทุกคน เพื่อเป็นการ support ในการทำคลิปต่อๆไปของอูด้วยนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน งั้นเราไปดูกันนะคะว่าสาวลาวจะมีความรู้สึกยังไงนะคะ จะมี reaction แบบไหนนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน งั้นเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ตึกแม่ลูกบ่ นั่น
โอ้โห ทุกคนแบบ
ตึกแม่ลูกเห็นบ่
เอา นี่ เอาสีดีกว่าบ่าวน้อย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เอาสีดีกว่า จะถาม ว่าจะได เพราะว่ามี FC ไปคอมเมนต์ว่า
คอมเมนต์ว่าจะได
สกายวอล์กอยู่ลาว เฮ้ย ไอ้สะพานลอย
อ๋อ
สะพานลอยอยู่ลาวนะฮะ
สะพานลอยอยู่ลาว
แม่น
อ๋อ เพิ่นคอมเมนต์ว่าจะไดล่ะ
เพิ่นก็บอกว่าเขา สะพานลอยอยู่ลาวอลังการ
โอ้
ก็เลยอยากเห็นว่า
น้องต่าย เขาบอกว่าสะพานลอยบ้านเฮาอยู่ลาวน่ะ อลังการกว่าอยู่ไทยเพิ่นว่าเด้
บ่เคยเห็น บ่เคยเห็นซ้ำนี่นะ
บ่เคยเห็น โอ้ มาอยู่นี่เห็นบ่ ยับมานี่ติ น้องต่าย ยับมานี่ ไปหลบมุม
อ๋อ อยู่บ้านนอก อ๋อ
โอ้ อยู่บ้านนอก
จักแล้วสิอยู่ในเมืองแต่ว่า
อย่าไปว่าตัวเองอยู่บ้านนอกติ ขนาดมนุษย์ถ้ำยังบ่ยอมรับว่าตัวเองอยู่บ้านนอกเด้
เอาแล้วปึกเนาะ
โอ้โห
เอา ชวนมนุษย์ถ้ำสิ เป็นสปีกไทยสิ
คุณมนุษย์ถ้ำคะ คุณมาดูนี่สิคะ
ดูอะไรคะ
บล็อก สกายบล็อก ยากเหรอ
โอเค โอเค
สกายวอล์ก
สกายบล็อก
เอาสิน้อง เอายังไงเลย ทางย่างลอยฟ้า
ทางย่างลอยฟ้า
คือเมืองไทยนี่คนหลายเด้น้อง เมืองไทยนี่คนหลาย เบิ่งรถเพิ่นนี่ รถเพิ่นก็หลาย
รถไฟตำกัน
โอ้ ทุกคน อุ้ย
ยังน่ะ โอ้ มันบ่ชนกันดอกเนาะ
คือแบบ
ไปตกใจหยัง
รถไฟตำกัน
สวยงามมาก
ย่านรถไฟชนกันเพิ่นน่ะ เห็นบ่
อันนี้ก็
บ่ เมืองไทย
เนี่ยฝนตกถ้ามารถไฟฝนตกมันคือขี่เด้อไอ้วะ
ฮะ
รถไฟฝนตกมันบ่อันไหนบ่
บ่หยัง
บ่ช็อตบ่ใหม่บ่
บ่ใหม่บ่
บ่ซอดจังซี่บ่
แม่น
โอ้ต้องถาม FC เด้อบัดนี้ รถไฟคือบ่ซอด เออ
อ๋อฝนตกคน
นั่นติ
รถไฟมันคือบ่ซอดบัดนี้ฝนตก
ขี่เลย
นี่น้องตายน้องตายต่อคิวอีกแล้ว
เด็กต่อที่ดีบ่ล่ะ
โอ้ เป็นระบบเป็นระเบียบ
ตอนนี้คือว่าได้ซับใหม่แล้วรถต่อคิว
เห็นบ่ รถต่อแถวน้องตายว่ะ
รถต่อแถว
รถไฟรถต่อแถวน่ะไปขึ้นไปต่อแถวสิ คันอยู่บ้านเจ้านี่ขี่จังไดนี่
แล้ววันนี้
หวยแซงหยากันไปเลย
แซงซ้ายแซงขวาเลยโอ้โห
แล้ววันนี้เว้าเรื่องรถบ่น้อย มีคอมเมนต์หนึ่งมาอีกเลยเด้
ฮะ
เว้าเรื่องรถ
เรื่องรถนี่คือเขาปลูกฝังกันตั้งแต่อนุบาลหมดเลย คือเริ่มขับรถเริ่มขับรถเริ่มขี่รถนี่เขาสอนกันให้มีมารยาทในการขับรถได้น้องตาย
โอ้แม่นบ่
คนไทยนี่บ่ว่าแต่มีมารยาทในการขึ้นรถไฟ มารยาทในการกินข้าวมารยาทในการซื้อของ ขับรถก็ต้องมีมารยาทได้น้องตาย
อืม
คือเพิ่นบอกไว้หลายกว่านั้นเด้
แม่น
เพิ่นว่าจั่งซี้
เพิ่นว่าจะได้ครับ
เพิ่นว่า อันนี้เป็นคอมเมนต์เดียวเด้ เพิ่นว่ารถประเทศลาวมีแต่รถหรูๆและที่สำคัญไปกว่านั้นรถคนลาวซื้อด้วยเงินสด
อ๋อ อุ้ย อ๋อ
เพิ่นไปพาดพิงคนไทยเพิ่นว่าคนไทยอ่ะซื้อด้วยเงินผ่อน
อ๋อ
ในความคิดเบาหน่อยก็น้องตายคิดเห็นแนวใด
บ่
อ๋อเงินสดเงินผ่อนนี่บ่
แม่นหรอก บ่แม่นความจริงอันนี้กล้ายืนยันได้เลยว่าบ่แม่นความจริงเพราะว่าคือยกตัวอย่างเลยละสาวน้องตายเนาะกับพ่อนคือกัน
นั่น นั่นนั่น
อ๋อ
ฮะ
พ่อน
เอาน้อง
กับคนในหมู่บ้านกับพ่อนเกือบทุกคนเลย
เฮาต้องบอกแบบนี้เด้น้องตายคือ เงินสดเงินผ่อนนี่ เฮาต้องเบิ่งว่าบ้านเฮามีไฟแนนซ์บ่ การที่จะผ่อนรถนี่บ้านเฮาต้องมีไฟแนนซ์ถ้าบ้านเฮามีไฟแนนซ์ถึงผ่อนได้เมืองไทยนี่เขาพัฒนาเขาเจริญเขามีไฟแนนซ์รองรับ เขาถึงกล้าให้ผ่อนเด้ มี
อ๋อ
ไฟแนนซ์มีบัตรเครดิตเด้
อ๋อแสดงว่าคนลาวเขาบ่มีทางเลือก
แม่น
จำเป็นต้องซื้อสด
คือบ่น้อยนี่อยากได้รถจนสิตายเลยนี่ยังบ่มีเงินซื้อ
อ๋อ
ยังบ่มีเงินซื้อซุมื้อนี่อยากได้รถสิตายกระดูกสิเข้าหม้อแล้วนี่อายุสิฮอด30แล้วยังบ่มีเงินซื้อรถอยู่
เอา ว่าซั่นบ่ จังซี่เลยบ่หน่อยในเมื่อน้องตายบอกจังซี่สวนทางเลยเด้
ครับผม
น้องตายสิรับผิดชอบแนวใดเพราะว่าเขาบอกว่าคนลาวเขาต้องซื้อกับเงินสดคนลาวเขามีเงินแต่น้องตายบอกว่าเงินผ่อน
พ่อน พ่อน
เอาอีหลีเด้เนี่ย
อันนี้น้องเคย เห็นแบบแถวหมู่บ้านเนี่ยก็เกือบพ่อนเกือบทุกคนนะ
อ๋อ
หมู่อิหยังเขาก็พ่อนหมด
แล้วที่ผ่อนเนี่ยเพิ่นผ่อนไปจนจบงวดบ่หรือว่าถูกยึดก่อน
ถึกยึด
นั่นไง นั่นไง
ถึกยึด
เพราะหยังถึงถูกหยุดน้องตายฮู้บ่
บ่มีเงินผ่อน
นั่นไง
เพราะหยังถึงถูกหยุด
บ่มีเงินผ่อนต่อ ก็คือดอกเบี้ยมันก็
ก็คือนั่นแหละ ดอกเบี้ยมันสูงแล้วก็ผ่อนกับผ่อนสูง
แม่น
คือเมืองไทยนี่เชื่อว่าผ่อนรถนี่ 4,000 บาท
แม่นบ่
3,000 บาท 4,000 บาทต่องวด
เอาหน่อย เดี๋ยวขอแทรกก่อน
เอาว่าจะได้ครับ
ประเทศไทยบ่เจริญจังไดขนาดฝรั่งเพิ่นยังเบิ่งติน่ะ
แม่น
น้องตาย
อ๋อ
ขนาดฝรั่งยังมาอะไร
ฮะ
กำลังยังมาถ่ายรูปเลยนี่
แบบว่ามีแต่พวกต่างประเทศพวกอิหยังมาเขามาแบบว่า
นี่เอา
เขาเอิ้นว่าหยังหน่อย เขามาอีหยังวะ เขาเอิ้นจังไดอะ
มาเที่ยว
มาเที่ยวแบบว่านำเอาอีหยังวะ
นำเงินตราเข้าสู่ประเทศไทย
แม่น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 เออประมาณนั้น ประมาณ
น้องตาย น้องตายต้องจำไว้เด้อ
ห่วยจำยังไงเนี่ย
นี่คือมารยาทในการขับขี่
โอ้
ในท้องถนน อันนี้บ่แม่นการต่อแถวต่อคิวนะน้องตายอันนี้คือมารยาทของเขา
อืม
ถ้าหากว่าประเทศไทยบ่มีมารยาทในการขับขี่คนไทยบ่มีมารยาทในการขับขี่ รับรองเลยรถสิติดหลายกว่านี้ เพราะว่ารถในประเทศไทยนี่หลายสิบล้าน หลายสิบล้านนะ40 50 ล้าน นะรถในประเทศไทยนี่ เห็นหรือยัง เห็นหรือยัง
แม่นนะท่านผู้ชมล่ะ
เชื่อหรือยังว่า
อือหือ
แล้วก็นำเอาไปปฏิบัติอยู่บ้านเฮาเนาะ
เชื่อหรือยังว่า
เชื่อแล้ว
คนไทยนี่ มีมารยาทและการใส่มารยาท ทุกหม่องทุกบ่อนบ่ว่าจะเป็นบนท้องถนนหรือว่าในการรอรถไฟ ในการขับขี่หรือว่าในการซื้อของในการ รับของจากผู้อื่น เชื่อหรือยัง
อืม
เชื่อแล้ว
แน่น้องตายได้มาเห็นจ้าๆแล้วนะครับคือน้องตายนี่บ่ฮู้บ่เห็นเด้ปกตินี่บ่ฮู้นะว่าเมืองไทยนี่เพิ่น มีมารยาทต่อกันแบบนี้เพิ่นมีน้ำใจต่อกันแบบนี้ปกติน้องตายบ่ฮู้เนาะมื้อนั้นน้องตายไปเห็นเขาต่อคิวอยู่ห่าง
ไปไหน โอ้
เพิ่นถามบ่น้อยเอาบ่น้อยเขารอรถไฟบ่ห้วย เขารอหยังน้องตายมื้อน่ะ
อืม
เขาต่อแถว อ่าอิหยังก็
รออาหาร
เออหาอาหาร
เอาแล้วน้อง
คือน้องตายเข้าใจว่าต่อแถวนี่การต่อแถวนี่ต่อเฉพาะรอรถไฟ
อ๋อ
จริงๆแล้วการต่อแถวเนี่ยบ่ว่าจะรออาหารหรือว่าหยังก็แล้วแต่คือกฎระเบียบของเมืองไทยนี่บ่ว่าจะมีกิจการหรือกิจกรรมหยังก็แล้วแต่ต้องต่อแถวเรียงคิว
อืม
เอา
เนาะ คือ
น้องตายคือยังสงสัยแบบนั้นบ่เคยมีบ่ปฏิบัติ
แม่น บ่เคยเห็นแต่ก็บ่เคย แบบว่าเคยเห็นแต่อยู่บ้านนะเวลาเขาซื้อของแบบว่าแทรกคิวกันเข้าไปเด้อก็คือเขาบ่
อ๋อ
อ่า
แต่ต่อแถว
อ่ะคันวันบ้านน้องตายต่อแถวนี่ต้องมีกิจกรรมหยังบ่
อ่า มีกิจกรรมก็คือมีแต่นักเรียนนี่แหละ
อ๋อต้องเคารพธงชาติ
แม่น
ถึงต่อแถว
แม่น
อ๋อแต่ซื้อของนี่คือบ่ต่อ
บ่
เอาไปยังคือบ่ต่อ
บ่ฮู้แล้ว
เอาแล้วน้องคิดว่าการต่อแถวนี่ดีหรือบ่ดี
ข้อยก็บ่ต่อ สำหรับน้องคิดว่าดีแล้วก็เป็นระเบียบมันบ่สับสน
ดีนี่ ดีแบบไหนดีโฮมหรือดีแบบไหน
ฮะ
ดีโฮมหรือดีแบบไหน
มีโฮมหยัง
ดีโฮม ลองแปลบ้างดีโฮม
ดมดอกไม้ ดมดอกไม้เอาถามว่าดีน้องตายคือบ่ปฏิบัติ
ก็มันเห็นหมู่บ่ปฏิบัติก็บ่อยากปฏิบัติตามแนวแบบว่า
โอ้ยบ่ได้เด้น้องบ่ได้เด้เฮาต้องเริ่มต้นจากตัวเฮาเองซะก่อน
อ๋อ
จังซั่นเด้ถ้าคิดว่าดีเฮาต้องเฮ็ด คนอื่นบ่เฮ็ดเฮาก็ต้องเฮ็ด
บอกง่ายๆซะน้องตายยังบ่ทันเคยมีไผนำพาเฮ็ด
แม่นแม่นแม่น
ก็เลยบ่ได้ปฏิบัติคือมาเห็นจังซี่ได้บัดนี้
แต่ก็มาอยู่นี่เฮาก็ต้องปฏิบัติตามเพิ่นแหล้ว
เอ้า พอน้องคือว่าจังซั่นแล้วน้องตายบ่ได้เข้าโรงเรียนติ
เขาอยู่แต่ว่า
เอ้า
มันบ่เห็นเขาเฮ็ดดิ
เอาแล้วครูอาจารย์บ่ได้สอนติน้อง
ฮะ
นั่นคือสอนเรื่องบ่จำ
เอ้า สอน แต่ว่าบ่จำ
อ๋อ
แม่น แต่ก็คือเขามาเมืองเพิ่นก็คือเห็นเพิ่นเฮ็ดก็เฮ็ดนำเฮาต้อง
อ่า
ปฏิบัติตามเพิ่นเด้เนาะเฮามาบ้านเมืองเพิ่น้
โอ
อืม
อ๋อ
งืดบ่น้องตาย
เงินหลาย
น้องตายงืดบ่ไอ้ถามเนี่ย
เงินอดีอลอ
เอาขออีกขออีกน้องตายไอ้ขออีก
เงินอดีอลอแล้วพี่น้อง
เอิ้นพ่อหลายแม่อ้วงมาเบิ่งดู
โอ้โห
ป้าดพอร้ายไปบัวเอ้ยมาเริ่มมาเบิ่งประเทศไทยต่อคิวกันเนาะเอารถต่อคิวเนาะ
รถ รถ เอาเอิ้นดีๆอีกดีๆบัดนึง
อีพอร้ายแม่อัวเอ้ยมาเริ่มมาเบิ่งประเทศไทยรถต่อคิวเนาะ
รถต่อแถวต่อคิว
เห็นแต่คน ต่อแถวต่อ
เอ อีพอร้ายไม่อ้วนนี่คือไผเนาะ
ซึ่งน้องตายก็บ่เคยเห็นแบบนี้จ้าเถื่อเนาะ
ลาวจ้า
โอ้อันนี้คือที่ไหนครับมนุษย์ถ้ำถาม
ประเทศไทยเนาะ
เอาส่วนสิ
มนุษย์ถ้ำคุณจะมาดูไหมคะ
มาดูกับน้องต่ายไหมคะ
ผมไม่อยากให้น้องมาเบิ่งนะมันนะแผ่นดินอะ
โอ
โอ้
้ บ่อยเรามาเบิ่งแล้วสิฮู้ได้ใดล่ะ
เราคือสิเจ็บจุกเลยว่าคำนี้
แบบว่าคนบ่ยอมรับความเป็นจริงอะนะแต่ก็คนแบบว่า
อ๋อ
ที่ว่าจะได้หนอ หาความจริงบ่ได้
คันมาแล้วก็สิจุกอกมาแล้วเนาะ
มากมันนักแผ่นดินไทยนะคนแนวไหน
โอ้ขนาดนั้นเลยบ่เนาะให้พื้นที่เราเข้ามาแหน่ หน่อยหนึ่ง
กระทืบแล้วทุกบอด
<laughs> โอเคครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ถือว่าไขข้อสงสัยเนาะน้องตายสงสัยว่าบนท้องถนนประเทศไทยทำไมถึงต่อแถวต่อคิวทำไมต้องมีรถต่อแถวต่อคิวเนาะก็คืออันนี้ก็เป็นมารยาทอีก
อืม
หนึ่งอย่างนะน้องตายเนาะมารยาทบนท้องถนนนะท่านอยู่ทางหลัง นะน้องตายนะเนาะอันนี้คือระเบียบวินัยอยู่บนท้องถนนของประเทศไทยนะครับเนาะ
น่าชื่นชมอันนี้เนาะ
ยังสงสัยยัง
บอก
บ่สงสัยโอเคสั่นคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณ FC ที่มาคอย support รับชมคลิปของพวกเราเนาะทีมงานของเรา
จ้าขอบใจขอบคุณเด้
วันนี้บอน้อยบาโบน้องต่ายขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสบายด
อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบี าย สบายดีสบายดีจ้าพี่น้องน้องตายสาวลาวเด้อ ฮะ ฝากไปติดตามช่องน้องตายสาวลาวเลยนะพี่น้อง
อยู่ไสล่ะ
ช่อง YouTube นี่นะ
ซื้อมาไหนล่ะ
น้องตายสาวดาวคนงาม
น้องตายสาวลาวคนงาม
สาวลาวซื่อๆคนงามหันคอยเติมเอง
ป้ อนข้าวหวานอ่อน FC แน่ครับเขาจะมองเห็นเหมือนมีกระดูกโครงช้างน้องตายเอ๋ย
อืม
อันน่ะ จุดนี้ย่ามความคืนเพิ่นจะเปิดไฟเด้
ไหน
นั่นไงตรงด้านหน้าเห็นบ่กระดูกโครงสร้างสีขาวๆซ้ายมือต่ำๆลงมาน้องหลา
โอ้
นั่นล่ะนั่นแหละตรงนั้นแหละจะเป็นสกายวอล์กซ่องนนทรีเด้น้องหลา
โอ้ โอ้แม่นบอก
นะ นี่คือสิ่งที่
เพิ่นเอิ้นหยังก่อน
สกายวอล์กซ่องนนทรี ตรงไปจะเป็นสวนลอยฟ้า
อืม
มองผ่านมาจะเป็นเหมือนยุโรปเลยเด้
โอ
จะเป็นอีกวิววิวหนึ่งให้น้องหลาจะมีสวนลอยฟ้ากลางคลองสองฝากฝั่งเป็นถนนตรงกลางเป็นคลอง
้ โอ้แม่นบอก
ประเทศไทยมีแนวคิดมีความฉลาดมีเงินอย่างเดียวบ่สามารถเฮ็ดได้ต้อง
อืม
ตรงนี้สมอง
ฉลาดพอ
แม่น
แต่ว่ามีเงินบ่มีเงินก็เฮ็ดได้เด้
ເຮັດໄດ້ ແຕ່ວ່າຕ້ອງຈ້າງ.
ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ມີເงิນກໍເຮັດໄດ້ ເຄີຍມີ ຂໍອະນຸຍາດເອີ່ຍນາມເນາະ ປະເທດເພື່ອນບ້ານມຽນມາ ເພິ່ນກະບອກວ່າ บ่มีคนเมียนมาก็สามารถสร้างประเทศไทยได้นะฮะ แต่มีบางคนบอกว่าถ้ามีเงินบ่สามารถเฮ็ดได้
ໃຜບອກ?
ອ້າຍກໍບໍ່ມີເງິນອ້າຍກໍເຮັດໄດ້ເດ້ ນ້ອງເຊື່ອບໍ່ລະ? ບໍ່ເຊື່ອ. ເອົ້າ
ເຮັດແນວໃດ?
ໄປເປັນລູກຈ້າງເຂົາເດ້ ປະສົມປູນນະ
ປະສົມປູນ
ໄດ້ເງິນພ້ອມເດ້.
ທຸລະກິດສີເທົາ.
ທຸລະກິດສີເທົາ ຄືຈັ່ງວ່ານ້ອຍລະວ່າ.
ບ້ານເມືອງເພິ່ນຈະເລີນອັນນີ້ ສຸດຍອດອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ผมบ่อยาก
ເນຍ ລົດໄຟຊົນກັນນ້ອງ ອອນຊອນໃຫ້ອ້າຍແດ່ນະ. ໂອ້ໂຫ ທ່າອອນຊອນຂອງນ້ອງຕ່າຍບອກວ່າມີສະເໜ່ຂະໜາດເລີຍເດ້.
ແມ່ນບໍ່?
ເປັນທ່າອອນຊອນແບບບໍ່ມີເງື່ອນງຳ ເປັນທ່າອອນຊອນແບບບໍ່ມີເລ່ຫຼ່ຽມ ເປັນທ່າອອນຊອນແบบบริสุทธิ์เด้
เป็นตาออนซอนมาจากใจ
ออนซอนมาจากใจของสาวลาวยุคใหม่ ของสาวลาวคนใหม่
คือออนซอน ออนซอนแบบไม่มีสคริปต์ ຄືອອນຊອນຕົກໃຈເອງ ຄືຊີວິດຈິງກໍເປັນຈັ່ງຊີ້ເດ້ນ້ອງຕ່າຍນີ້.
ບໍ່
ໄປ ອີຫຍັງນະ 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 คือแบบชีวิตจริงก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ไม่ แต่น้องต่ายปฏิบัติแบบนี้ แสดงอาการแบบนี้ ບໍ່ຢາກອາຍຄົນບໍ່ລະ?
ห่วย ຢາກອາຍໃຜເນາະ ບໍ່ເຄີຍເຫັນກໍຕົກໃຈເດີ້ ตื่นเต้น
อ๋อ ตกใจ
เราจงเป็นตัวของตัวเอง ເນ່ ເຫັນບໍ່ ອີຫຍັງເກາະ ອ້າຍວ່າຈັ່ງໃດເກາະ ອີຫຍັງເກາະ?
ກະດູກຊ້າງອ້າຍວ່າ ແຕ່ບໍ່ແມ່ນເດ້.
เขาเรียกว่างาช้าง
เป็นสกายวอล์กช่องนนทรี เดี๋ยวน้องต่ายอยากไปบ่?
ฮะ?
อยากไปบ่?
ไปอยู่
ບໍ່ມີຄ່າປີ້ ບໍ່ມີຄ່າເຂົ້າຊົມເດ້.
ฮะ?
ບໍ່ມີຄ່າປີ້ ບໍ່ມີຄ່າເຂົ້າຊົມເດ້.
ເຂົ້າໄປ.
ค่ะทุกคนคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนะคะ สาวลาวที่ได้เห็นถนนเมืองไทย ที่ได้เห็นเส้นทางรถนะคะ ที่ได้เห็นรถแบบว่าน่าจะติดไฟแดงนั่นแหละทุกคน ก็สาวลาวก็แบบรู้สึกตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน เพราะว่าก็เหมือนแบบสาวลาวได้บอกนั่นแหละค่ะ ก็คือถ้าเรารู้สึกยังไง เราตื่นเต้นอะไรยังไงก็แสดงออกมาเลยนะคะ ถ้าถามว่าอายไหม ก็คือเราไม่เห็นจริง คือเราได้เห็นแบบว่าครั้งแรกอะทุกคน คือเราไม่เคยเห็น แล้วเรามาเห็นก็คือตื่นเต้นอยู่แล้วอะ คือเราจะไปอายเขาแบบ ก็นั่นแหละ ไม่จำเป็นนะคะ ก็คืออูทำคลิปก็เหมือนกันนะคะ บางครั้งแบบอูเห็น เฮ้ย แบบ คือสิ่งที่เราไม่ได้เห็น ไม่เคยเห็นมาก่อนไง เราก็ตื่นเต้นแบบ เราก็แบบงงไง แบบคิดในใจ เฮ้ย แบบมีแบบนี้ด้วยเหรอ อะไรอย่างเงี้ยทุกคน ดูสีหน้าแววตาสาวลาวนะคะ ก็คงจะอยากให้แบบว่าพ่อแม่ของพ่อแม่อะมาได้เห็นกับตา คือถ้าอูเหมือนกันนะคะทุกคน ถึงแม้ว่าอูอะจะเห็นอยู่ในคลิปเฉยๆ อะทุกคน อูก็อยากให้พ่อแม่อูได้เห็น คือเหมือนที่อูได้พูดนะคะ ครั้งหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวอูจะให้พ่อแม่นะคะเข้ากล้องด้วยนะคะ แบบเปิดให้เขาได้ดูไง ว่าประเทศไทยอะมีอะไรเนี่ย มีมากกว่าที่เราเห็นอยู่ในละครในหนังอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน ก็นั่นแหละค่ะ ถ้าได้ไปเห็นตัวจริง อูก็คงจะ แบบอยากถ่าย อยากแบบให้พ่อแม่ไปเห็นด้วยอะทุกคน ก็นั่นแหละค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆ นะคะ ที่รับชมคลิปของอูจนมาถึงตอนนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์ที่คอมเมนต์ให้กำลังใจอูมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆ คนนะคะที่ซัพพอร์ตอูนะคะ ด้วยการดูคลิปของอู ด้วยการกดไลค์ แล้วก็ขอบคุณสำหรับใครนะคะที่ส่งกดปุ่มซูเปอร์แธงค์ให้กับสาวอูนะคะ ทุกคน ต้องขอบคุณทุกคนมากๆ นะคะ สำหรับคลิปนี้อูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย